ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนวัดบ้านประอาง ปราสาทครุราชพัฒนา มีผู้อำนวยการสถานศึกษาคือ ท่านดอกเตอร์สมควรมุทจิต ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนวัดบ้านประอาง มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเจ็ด คน และมีนักเรียนชายจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน นักเรียนหญิงจำนวน ห้าสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน โรงเรียนวัดบ้านประอาง มีการดูแลความปลอดภัยเพื่อลดการแพร่เชื้อโรค ดังนี้ หนึ่ง มีการจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ที่นั่งในห้องเรียน โรงอาคาร จุดยืนรับส่งสิ่งของ อาหาร พร้อมติดสัญลักษณ์ แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน สอง มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้มาติดต่อในสถานศึกษา สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการลดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษาอีกด้วย สาม มีจุดล้างมือด้วยสบู่ และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมืออย่างพอเพียง และใช้งานได้อย่างสะดวก สี่ มีมาตรการคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อราชการในสถานศึกษา ห้า มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมทุกวัน เน้นราวบันได ลูกบิด มือจับประตู โต๊ะ เก้าอี้ หก มีมาตรการสำหรับให้นักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา รับผิดชอบดูแลตนเอง กรณีมีความเสี่ยงหรือสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ เจ็ด กำหนดแนวทางการรับประทานอาหาร เช่น การใช้วัสดุภาชนะส่วนตัว หรืองดการรับประทานอาหารร่วมกัน หรือการรับประทานอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนักเรียน แปด ชุมชนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง มีการคัดกรองนักเรียนทุกคนก่อนเข้าโรงเรียน เก้า ปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพแวดล้อม ให้เปิดประตู หน้าต่าง ระบายอากาศ และทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ สิบ มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนร่วม เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี อุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์ในการเรียนการสอน ก่อนและหลังใช้ สิบเอ็ด จัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในสถานศึกษาให้สะอาด ปลอดภัย บรรยากาศเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สิบสอง คณะครูได้อบรมให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงเช้าหน้าเสาธง คาบโฮมรูม และช่วงนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนช่วงบ่าย เพื่อให้ผู้เรียนนั้นรู้จักสังเกตอาการเสี่ยงของโรคโควิด สิบเก้า เช่น ไอ น้ำมูก เจ็บคอ คอแห้ง อ่อนเพลีย หายใจลำบาก หายใจเร็ว แน่นหน้าอก เสียการดมกลิ่น ลิ้นไม่รับรส ตาแดง และท้องเสีย สิบสาม โรงเรียนมีการเฝ้าระวังการตรวจคัดกรอง นักเรียน บุคลากร และบุคคลอื่นที่เข้ามาติดต่อราชการในสถานศึกษา โดยการวัดอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อยู่เสมอ สิบสี่ ครูและบุคลากร นักเรียนได้รับวัคซีนมากกว่าร้อยละหกสิบ เมื่อวัดจากนักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถฉีดวัคซีนและได้รับวัคซีน รวมกับบุคลากรทั้งหมดแล้วนั้น คิดเป็น เก้าสิบสองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบห้า ทางโรงเรียนมีห้องพยาบาลที่เป็นสัดส่วนสำหรับผู้มีอาการเสี่ยง ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนวัดบ้านประอาง มีการดำเนินงานด้านการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้ สิบหก มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามวัยของนักเรียน สิบเจ็ด มีการจัดหารือความรู้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประกอบการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน หรือผ่านระบบออนไลน์ สิบแปด มีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพอนามัย อย่างน้อยห้องเรียนละสองคน เป็นจิตอาสา เป็นผู้ช่วยครูอนามัย ทำหน้าที่ดูแลช่วยเหลือเฝ้าระวังคัดกรองสุขภาพ และงานอนามัยโรงเรียน สิบเก้า ครูจัดเตรียมสื่อการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้สำหรับการจัดการเรียนรู้ ยี่สิบ มีการกำหนดและวางแผนร่วมกันในการจัดการศึกษาของผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ด้านการครอบคลุมเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษและด้อยโอกาส ทางโรงเรียนมีการดำเนินงาน ดังนี้ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับนักเรียนที่ต้องการใช้ ยี่สิบสอง มีการสนับสนุนอุปกรณ์ของใช้สุขอนามัยส่วนบุคคล ในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สำหรับนักเรียนทุกคน ยี่สิบสาม ส่งเสริมให้นักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ที่มีน้ำหนักมาก มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค เข้ารับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยทางโรงเรียนได้พานักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ไปรับวัคซีนเข็มแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ มีการสนับสนุนดูแลงบประมาณ จัดหาวัสดุในการเฝ้าระวังป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สำหรับนักเรียนกลุ่มเด็กด้อยโอกาสและยากจน ด้านสวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนมีการดำเนินงานดังนี้ ยี่สิบห้า มีแผนเผชิญเหตุและแนวปฏิบัติรองรับกรณีมีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษาหรือในชุมชน และมีการซักซ้อมการปฏิบัติอย่างเข้มงวด ยี่สิบหก มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารการติดเชื้อ และการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เพื่อลดการรังเกียจและการตีตราจากสังคม Social Stigma ต่อผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนมีแนวปฏิบัติการจัดการความเครียดของครูและบุคลากร ยี่สิบแปด มีการสำรวจตรวจสอบประวัติเสี่ยงและการกักตัวของนักเรียน ครู และบุคลากรก่อนเปิดภาคเรียน และเข้ามาเรียนเพื่อเป็นการเฝ้าระวังติดตาม ยี่สิบเก้า มีเอกสารคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นขั้นตอน เอส โอ พี ประจำห้องพยาบาล เกี่ยวกับแนวปฏิบัติการป้องกัน และกรณีพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือผู้ติดเชื้อยืนยันในสถานศึกษาหรือในชุมชน ด้านนโยบาย โรงเรียนมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ สามสิบ ทางโรงเรียนมีนโยบายเน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล หก มาตรการ หลัก ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี หก มาตรการเสริม เอส เอส อี ที ซี คิว เป็นลายลักษณ์อักษรหรือมีหลักฐานชัดเจน สามสิบเอ็ด โรงเรียนมีนโยบายการเฝ้าระวังคัดกรอง ตัดความเสี่ยง และสร้างภูมิคุ้มกันด้วย สาม ที หนึ่ง วี ที เอส ซี พลัส ไทยเซฟไทย เอ ที เค และวัคซีน สามสิบสอง ทางโรงเรียนมีนโยบายเข้มควบคุมดูแลการเดินทางไปกลับของนักเรียนให้มีความปลอดภัย Seal Route สามสิบสาม มีนโยบายตามมาตรการการป้องกันแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา สอดคล้องตามบริบทพื้นที่ และมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ให้นักเรียน ครู และบุคลากรรับทราบอย่างทั่วถึง ผ่านป้ายประชาสัมพันธ์และการอบรมนักเรียนในช่วงต่างๆ สามสิบสี่ มีนโยบายการบริหารการจัดการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโรคบนรถรับส่งนักเรียน อาทิ ทำความสะอาดภายใน นอกรถก่อนและหลังใช้งาน เว้นระยะห่างที่นั่ง มีป้ายสัญลักษณ์แสดงที่นั่งชัดเจน สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยขณะอยู่บนรถ มีเจลแอลกอฮอล์บนรถ และงดลดการพูดคุยหยอกล้อกันบนรถ ด้านการบริหารการเงิน ทางโรงเรียนมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ สามสิบห้า มีแผนการใช้งบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายในการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา สามสิบหก จัดหาวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เช่น หน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ สบู่อย่างพอเพียง สามสิบเจ็ด มีการบริหารจัดการการเงินเพื่อดำเนินกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามความจำเป็นและความเหมาะสม สามสิบแปด มีการจัดหาบุคลากรทำหน้าที่เฝ้าระวัง ตรวจสอบ สอดส่อง ดูแลสุขภาพนักเรียน และจัดการสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด โรงเรียนวัดบ้านประอาง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมานิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณค่ะ